ลาบเป็ด ปึ๊บ อันแรก ผงนัว พริก พริกต้องใส่อย่างนี้ พอ พริก ข้าวคั่ว บักนาวบีบใส่ พอ น้ำปลาตานี้ได้กระแซ่บนะ ก็จะเห็น ปึ๊บ พอ ใส่หลายมันเค็ม ใบผักอยู่ข้างล่างพี่น้อง ลาบเป็ด โอ้ ยังหอม มาซีมเบิ่งเด้อพี่น้อง จักตอนเด้อ ซีมเบิ่ง จืด เดี๋ยวพี่น้อง น้ำปลาใส่หน่อยนึง อยากให้มันหอมเนี่ย เจียวกระเทียมใส่เนี่ยพี่น้อง กระเทียมเจียวเนี่ย ยังหอมเลยเนี่ย กระเทียมเจียวเนี่ย ไป พาไปแซ่บๆ นัวๆ แซ่บแล้ว ลาบเป็ด ต้ม สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มา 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 มาซอยลาบเป็ดแซ่บๆ เลย เป็ดแมคโครพี่น้อง เป็ดแมคโครเอามาต้มก่อน แล้วเอาไปอบ เอามาซอยบางๆ มาลาบ ใส่เครื่องแบบเน้นๆ เลยพี่น้อง น้ำซุปเอามาต้ม ผักก็มี โหระพา บักแตง บักถั่วนี่แหละ ต้นหอม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เหมือนเดิม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อ มาซอยพร้อมกันพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกนะพี่น้อง สิพาซอยแซ่บๆ นัวๆ เด้อ บ่เว้าหลายดอก บ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ย พริกข้าวคั่วนี่แหละ พริกแห้ง พริกขั่ว ใบมะกรูด โอ้ย คำบักใหญ่ หอม แซ่บ โคตรนัวเลย น้ำซุปเป็ด โอ้โห ลวกแข้ว นี่ฮ้อนเลย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ หากินข้าวเที่ยงพร้อมกัน ตอนนี้มันเที่ยงแล้ว บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วเนี่ย อยู่โคราช อยู่โคราชตอนนี้ฝนสิตกแล้ว เริ่มมาแล้ว ย้อยปอกๆ แล้ว นิ้วมือก็เจ็บอยู่ ลม หัวปลิว เน้นๆ เลยเนื้อเป็ด อกมัน นัวดีว่ะ สูตรนี้ยังหอม บอกเลย เอาเนื้อเป็ดไปต้มก่อนแล้วเอาไปอบ โอ้ย ลาบแห้งๆ ลูกโดดใส่พี่น้อง กระเทียมใส่ ไอ้นี่ใส่ โอ้โห ลูกโดดตก นัวดี อื้อหือ น้ำซุปอะ โคตรฮ้อนเลย ฝนมาแล้ว วิวหน้าบ้าน โอ้ ข้าวเที่ยง ลาบบ่าย 2 เสร็จงานเที่ยง อื้อหือ อื้อหือ ฮ้อนคักอีหลี น้ำมันเป็ดออก <coughs> ซดเข้าไป เบ้อ ตำคอเลย โอ้ แซ่บคักเลย แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง เฮ็ดเองพร้อม แซ่บพร้อม เนื้อเป็ดยังนุ่มเลยเนาะ ทีแรกอยากกินอ่ำแต่มันสั่งเป็ดบ่ได้ เทิงหาคนเฮ็ดยาก <laughs> มันเจ็บมืออยู่พี่น้อง มือยังเจ็บอยู่ เฮ็ดเต็มที่บ่ได้ น้ำซุปก็ฮ้อนอยู่ โอ้ หวานเจี๊ยบพี่น้อง